ช่วงเดือนนี้และเดือนหน้าครับจะเป็นช่วงที่เราต้องเรียกความมั่นใจให้กับโค้ชครับผมเพื่อที่จะทำให้เรากลับมาเป็นตัวจริงในเดือนนี้หลังจากกุมภามีนาผมก็อยากเป็นตัวจริงแล้วนะเพราะมีเกมกับแมนซิตี้แต่ถ้าลงเป็นสำรองในระยะช่วงเวลาสักหกสิบนาทีขึ้นไปก็ถือว่าโอเคแล้วครับผมแต่มันเป็นเรื่องยากมากเพราะความพึงพอใจของเรากับโค้ชก็โอ้โหน้อยนิดเดียวครับผมมันเหมือนเราต้องมานับหนึ่งใหม่กับการเล่นตำแหน่งนี้เราลองมาฝึกเรื่องการออกบอลยาวดีกว่าเกมเจอแมนยูผมเห็นราฟาเอลวารานเขาใช้อ่ะโอ้โหแล้วเปิดให้วันบิซาก้าโคตรแม่นและเป็นจังหวะที่ได้ยิงด้วยเราอยากทำอย่างนั้นให้ได้ครับผมเผื่อแมนยูจะสนใจกูบ้างง่ายๆเลยอย่างงี้ไม่ยากเท่าไหร่ครับโอเคแล้วกูวิ่งออกโอ้ยขนาดแค่นี้วิ่งออกนอกกรอบเลยแต่อันเนี้ยยากอยู่สวยโอเคสวยงามครับสุดท้ายนี่ไงโอเคความพึงพอใจเพิ่มนิดเดียวเองโอ้ย part นี้เราขอแบบสุขุมสุขุมหน่อยผมอยากเป็นเซนเตอร์ที่แบบไม่ว่าว <laughs> ได้ลงในนาทีที่เจ็ดสิบเก้าครับโอเคสกอร์ศูนย์ศูนย์มีเวลาอยู่ในสนามประมาณโอ้โหสิบเอ็ดนาทีไม่รวมทดเวลาบาดเจ็บกูจะลุยจนกว่ากูจะได้เป็นตัวจริงอ่ะ part เนี่ยโอ้โหคลิปไม่เป็นชั่วโมงเลยวะดู Nuvic นี่ไงโอ้โหเนี่ยมันต้องเข้าบอลอย่างนี้สวยครับ Nuvic ต้องเริ่มขอบอลบ้างแล้วสวยป่ะแล้วอืมแล้วได้ฟาวโอเคโอ้โหระยะน่าสนใจครับบอลเผาอยู่ไหมโอเคผมดูตัววิ่งให้เสมอนี่ไงแล้วโอเคหยอดหยอดไปถึงนะสวยครับผมโอ้ยเฮ้ยโอเคโอ้ยบอลหนักจานโอ้ยเรตติ้งขึ้นมา หกจุดสี่ เลยกูเสียไปสามทีนี่ครับโอ้โหเป็นไงลูกกลางอากาศไว้ใจผมไปไปไปโอ้โหฟอร์มมาเลยจังหวะไล่หวดเนี่ยโอ้โหแต่เก็บลุกนี่ไงอีกทีโอ้โหไอ้จันโอ้ที่บอลโคตรยากสตัมครับผมตอนนี้แค่ทรงผมกูเหมือนแม็กไกวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลองแล้วประตูแล้วโอเคเคลียร์เคลียร์เพื่อนเคลียร์ไปครับพุ่งพุ่งโอ้โหสวยเลยไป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 หนึ่งประตูสองนาทีได้อยู่อาริโบสวยแล้วเฟอร์เลยล่ะเดินเลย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 สวยเพื่อนใช้หางตาที่มองข้างล่างโอ้โหแล้วมาแล้วมาแล้วแล้วนั่นไงโอ้โหแมกกานี่สวยโอ้ยโอ้โหเรตติ้งแปดเลยครับผม หกจุดแปดโอเคผมยืนยืนฟรีเลยโอเคสวยเพื่อนจานจานปอจบเลย โอเคบอลสวน โอเคไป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 กรรมการไงเรียบร้อยครับผม เสมอศูนย์ศูนย์ครับผมกับนิวคาสเซิลโอ้โหแต่ฟอร์มดีตอนแรกเรตติ้งลดลงมาเหลือประมาณ ห้าจุดแปด อะแล้วเรตติ้งขึ้นมา ห้า โอเค เริ่มแล้วเห็นไหมพอเห็นจังหวะผมสไลด์โค้ชบอกโอ้ดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> มันต้องอย่างนี้ดิเกมกับนิวคาสเซิลโชว์ผลงานดีทีมยังอยู่อันดับที่สิบหกลุ้นหนีตกชั้นครับตอนนี้เกมหน้าเจอกับเบรนท์ฟอร์ดอันดับบ๊วยของตารางอันดับที่ยี่สิบกูกลัวบ๊วยติดคอว่ะ ขอเช็คกันหน่อยดิเราอยู่สิบหก ยี่สิบสองคะแนนห่างจากนอตติงแฮมสามคะแนนห่างจากบอร์นมัธประมาณหกแล้วก็ห่างจากฟูลแลมประมาณเจ็ดใช่ปะโอ้โหแต่ห่างจากเบรนท์ฟอร์ดอยู่สิบสองคะแนนครับผมผมจะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดครับกับตำแหน่งเซนเตอร์เอาจริงๆเซาท์แฮมป์ตันอะตอนที่ผมไปเล่นแบ็กอะมันรู้สึกอย่างหนึ่งคือเซนเตอร์แม่งโหว่มากอะโดนเจาะทะลุกลางทะลุกลางเห็นปะแค่เกมกับนิวคาสเซิลผมกลับมาเล่นเซนเตอร์อะโอ้โหโดนเก็บหมดครับผมกองหน้าที่วิ่งทะลุช่องและก็เรื่องการยิงฟรีคิกจริงๆมันเป็นอีกหนึ่ง choice นะที่ผมต้องการมากๆแต่คงไม่ใช่เร็วๆนี้ครับผมเพราะว่าขนาดเกมรับกูยังยากเลยตอนนี้อาจจะต้องอัพให้เกมรับเราแน่นก่อนเว้ยแล้วให้มันเหลือ point เพื่อยิงฟรีคิกแล้วค่อยมาใส่ทีหลังไปครับเน้นๆโชว์หน่อยโค้งๆแล้วโอ้โหกระแทกคานเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นี่โค้งตรงนี้เลยเรียบร้อย ดูครับโค้งๆครับ ทีทีรอบนี้ นี่เลยไม่ต้องเลี้ยวมาก บางทีเราปั่นเลี้ยวเกินอันนี้ให้ฮุบๆหน่อยนั่นไงแล้วโอ้โห ไม่ได้ฝึกนานว่ะ โค้งๆเลย นี่ระยะประมาณนี้ครับ ข้ามหัวเลี้ยวเข้าเลยคำโอ้โห เลเวลขึ้นเป็นเลเวลสิบเจ็ด skill point สามครับแล้วก็ quick reflex ตอนนี้ขอมาโฟกัสเรื่องเกมรับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะ intercept อันนี้น่าสนใจว่ะถ้าเราใส่ intercept สักเจ็ดสิบห้าโอเคแล้วเราก็จะได้ defense เพิ่มไปอีกเป็นแปดสิบสี่แต่พวกสไลด์อะไรไม่ได้แล้วแต่ slide tackle แปดสิบเจ็ดใช้งานได้ดีเลยครับจากเกมที่แล้วเห็นผลเลย stat เป็นเจ็ดสิบเจ็ดนะครับขอดู perk ที่มาใหม่หน่อยมันช่วยเรื่องอะไร quick reflex เป็นของผู้รักษาประตู ลงสนามนาทีที่แปดสิบเอ็ดแทนซาครับตอนนี้โดนนำหนึ่งลูกจากโจนาธานเดวิด แต่ line up เมื่อกี้ครับใครดูทันบ้างเซนเตอร์เหลือผมคนเดียวเซนเตอร์ตัวกลางเหมือนจะเปลี่ยนเป็นใช้แบ็กซ้ายแทนแล้วเรตติ้งต้องการจากเรา หกจุดห้า ผ่านบอลสำเร็จ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเป็นเคลียร์บอลหนึ่งครั้ง พลิกนั่นแหละให้ให้ ไม่ครับโอ้โหให้ช้าได้อยู่พลิกยังไงยังไงแล้วปั่นเองแล้ว สวยโอ้โหโทษครับโทษครับโทษครับมึงให้อย่างนี้ โอ้โหแซงเห็นเห็น เฮ้ยหรือว่าบอดเผาไปแล้วเหรอ ไม่เห็นบอดเผาสองเกมแล้ว อย่างนี้ผมต้องสถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นตัวฟรีคิกแล้วโอ้โห เบนฟอร์ดโดนแดงสองคน เดี๋ยว Nuvic สวยครับผมไป ไปเลยเพื่อน นั่นแหละ เลือกแล้วสัตว์ติดบล็อกโอเคโอเคเต็มมุมเต็มมุมเต็มมุม แล้วเสียแฮนด์บอลครับเฮ้ยขอได้ไหมไม่ได้ ไปไปเสมอให้ได้ก่อนเพื่อนโอ้โหระยะโคตรน่าสนใจ Nuvic มาด้วย Nuvic รอซ้ำเลย Nuvic รอซ้ำเลย Nuvic รอซ้ำเลย อดัมอาร์มสตรองดูขวาของเขาแล้วมันเสียบสามเหลี่ยมเลยนั่นน่ะดูดิโอ้โห โอ้ผมขึ้นไม่ได้ว่ะลืมไปเซนเตอร์มีกูคนเดียว ง่ายๆเลยเพื่อนนั่นแหละ สวย พีคให้ให้ให้นั่นแหละแล้วโอ้โหเอาซ้ำดิซ้ำดิไม่ถึงโอ้โห สวย Nuvic แล้วโอ้โหนิดเดียว โอเค โอเคสวยเพื่อน ไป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 หนึ่งนาทีโอ้โหเสมอได้แต่แม่งน่าเสียดายชิบหายเลยอ่ะเขาโดนแดงสองคนครับแต่จบเสมอเป็นหนึ่งหนึ่งที่น่าเสียดายมากครับผมจบหนึ่งหนึ่งอย่างนี้ทีมขยับขึ้นมาสองอันดับครับอยู่อันดับที่สิบสี่มียี่สิบสามคะแนนเท่ากับไบรตันเกมต่อไปเจอกับแมนซิตี้จ่าฝูงตอนนี้เข้าสู่ช่วงชีวิตของการวนลูป ไม่มีอะไรมากครับซ้อมแล้วก็แข่งซ้อมแล้วก็แข่ง แต่ได้อยู่ไม่เป็นไร สิ่งที่จำเป็นสำหรับนักเตะคือการฝึกซ้อมอยู่แล้วแต่ช่วงหลังจะมาฝึกจ่ายนะ โอเคได้แล้ว นี่ครับผมโอ้โห นั่นแหละ พลิกแล้วดึงดึงเข้าขวาแล้วซัดเลยสวยเพื่อนความพึงพอใจเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วครับเกินครึ่งแต่ปัญหาหลักคือระหว่างกว่าที่จะไปถึงการแข่งขันน่ะ แม่งลดลงมาได้ตลอดเวลาเลยเว้ยแล้วโอ้โหเกือบอาทิตย์ลดไหมลดครับผม <laughs> เจอกับแมนซิตี้กูจะลงกี่นาทีวะเนี่ยเก้านาทีไม่รวมทดเวลาบาดเจ็บลงแทนคอแฉบครับผมแล้วซาก็โดนเปลี่ยนออกโดนไม่โดนนำนี่ นึกว่าโดนนำดูมันเปลี่ยนเซนเตอร์ดิ ผมต้องการเรตติ้งจากเรา เจ็ดจุดห้า นะครับผมตัดบอลหนึ่งครั้งแล้วสุดท้าย อันนี้จำไม่ได้ กูกลัวฮาแลนด์ได้ไหมโอ้แต่ตัวฮาแลนด์กับตัวกูคนละชั้นอู้เกลียด โอเคสวยเพื่อนสวยมาก อืมกูไม่มีประโยชน์เลยเกมนี้เวลามันมีน้อยอะทำอะไรไม่ได้ครับต้องรอแบบลูกเตะมุมอย่างเดียวเลยไปไปขึ้นไปสวยเพื่อนมีตัวสอดแล้วแต่อู้สวย ยังไง โอ้จ่ายบอลไม่ได้เปรียบเลย ได้อยู่สวยมากขอไหม สวยตัวกลางนั่นแหละแล้วไม่ได้ครับผมแล้วจะโดนสวนเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วสวย หวดเลยหวดเลยรีบ โอเคสวย Nuvic ไปครับโรไดพุ่งพุ่งอุ้ยขอโทษ โอ้ โอเค <laughs> ไปฝึกมาซะดีไอ้เหี้ยออกบอลอย่างเหี้ย Nuvic นั่นยังไงโอ้ยอุ้ยมันจ่ายทันด้วยสวยแล้วสวยแล้ว โอเคแล้วหลำอาจารย์
Harry Maguire.
ดัก สวยครับสไลด์ดักเฉยๆไม่มีอะไรนี่ของจริงมันอยู่ตรงนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาดิ ผมสู้ได้ผมสู้ได้ อู้ อู้กลับรถเลยกลับรถเลย เอาแล้วไม่ฟาวด้วย เฮ้ยกูว่ากูเก็บขานะเมื่อกี้ แล้วจบเกมอ่ะโอ้โห อยากเห็นภาพช้าว่ะถามจริงไม่โดนขาเหรออู้อุ้ยอุ้ย ขอชัดชัดชัด ดูดิอู้ที่บอลครับผมโอ้โคตรแม่นเนี่ย ลุ้นความพึงพอใจของโค้ชดีกว่าแล้วลดมาห้า ไม่ผ่านแค่เรตติ้งเว้ย <laughs> อันดับตกอีกแล้วว่ะตกมาอยู่อันดับที่สิบหกเออมันก็ขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้เกมต่อไปเจอกับคิตตันพาเลตอันดับที่สิบห้าและครั้งนี้ training ผมขอเป็น quick sim สักครั้งแล้วกันแล้วขึ้นมาอีกอุ้ยร้อยแปดสิบสี่เกือบแล้วเกมนี้ลงสนามนาทีที่ห้าสิบห้าแทนคอชแชปแล้วสกอร์ศูนย์ศูนย์ลงคืนคู่กับซาครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปเจมส์บอร์ดเผาไม่อยู่แล้วจริงๆด้วยกูก็ว่าอยู่ตอนนี้กองกลางมันดูแบบ drop ลงไปเยอะเลยครับตอนนี้กลางที่เขาใช้ยืนคือตัวนี้ครับผม เวลาอยู่ในสนามเริ่มเยอะขึ้นรอบนี้ลงถึงสามสิบห้านาทีเลย ไปค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเพื่อน เน้นๆกันหน่อยโอ้โห วอร์ดเผาหายไปทีมแม่ง <laughs> ดูฟอร์มเปลี่ยนไปเยอะเลยเฟล่าอู้สวยครับแล้วกดซ้ายไม่กดโอ้โห คือตอนนี้ฟอร์มทีมมันไม่ค่อยดีกูตลกไม่ออกเลยนะเว้ยโอ้แล้วดูดูยังไงครับสวยแล้วโอ้ มึงไปเล่นมิดฟิลด์เหอะไอ้สัตว์ ยังไงสวยแล้วนั่นแล้ว โอเควิฟิตโอ้โหโอ้โหดูความคล่องนี่ไง พามาเองเลย สวยโอ้โหใจไม่ทัน เอาล่วงแล้ว Nuvic เฮ้ยเฮ้ยเจ็บเหรออ๋อเจ็บครับผมแล้วอุ้ย เพื่อนก็เล่นไปไม่สนใจกูเลย การบาดเจ็บ ไม่รู้จะหนักแค่ไหนด้วยแล้วโอ้ฟรีคิกระยะนี้ กูจำมึงได้ สวย สวยเพื่อนซาแล้วโอเค Nuvic ไม่ทันแล้วโอเค ฝืนสุดๆแล้วตอนเนี้ย สวยนั่นไงยังไงเลิกเล่นไงสวยแล้วซัดเองไม่นี่ไงนี่ไงโอเค ซิมอน แล้วไอ้เฟเรล่าก็ไม่รู้ไปรวยมาจากไหนจ่ายอย่างเดียวเลยช่วงนี้ อีกเจ็ดนาทีไอ้ โฟกัสเลยเก็บรับเขาโถมแน่นอน แต่เจ็บไม่รู้จะเจ็บหนักหรือเปล่าตอนนี้กังวลมากเลยมามาตัวตัวกูมึงอะเฮ้ย เคลียร์เคลียร์สวยเพื่อน เดิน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 สักคน สักคนได้ไหม แล้วสวย โอเคโอเคเดินชิด สวย ของบอลแล้วครับ Nuvic โอเค ได้เรตติ้งไปด้วยจบอย่างนี้แล้วอ้ายไม่ติดว่าเป็นรุ่นพี่ทีมชาติกูเบิร์ดกะโหลกแล้วจังหวะเมื่อกี้โอ้โหแล้วชนะ หนึ่งศูนย์ ครับผมเกมเหมือนจะไม่มีอะไรโอ้โหมาฟุกได้ประตู ปัญหาของเกมนี้คืออาการบาดเจ็บและเรตติ้งเพิ่มครับผมความพึงพอใจเพิ่มครับผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ผ่านแค่ tackle โอเคเรามาถูกทางแล้วทุกคนตอนนี้ แล้วอู้ย สามเดือนครับผมนิ้วหัก กำลังมาถูกทางเลย หนึ่งสองสามปิดเทอมเรียบร้อย เจอกันอีกทีฤดูกาลหน้าเลยครับทุกคน